โอ้ my god โซ่ตลอดอ่ะเคาะ ดูเช็คความ
Metal polymer composite, huh?
ทนทานสารประกอบ โลหะ
Time to fight fire with fire.
พอลิเมอร์เหรอได้เวลาใช้ไฟสู้ไฟแล้วเว้ย ขอบใจมากนะเฮียคริสเรดฟิลด์สนามแดง
I'm coming, Rose.
ฉันมาแล้วลูกรัก อีธาน มึงได้ของเล่นใหม่แล้วเว้ย เดี๋ยวกูจะเป็นคนช่วยมึงเอง กูในฐานะไอ้คนเล่น The Player ส่วนมึงอีธานวินเทอร์ มึงต้องกลายเป็นอีธานเบรเกอร์เหมือนในภาค7 <laughs> ภาค7เบรเกอร์ใช้เลื่อยไฟฟ้า ว้าว ระเบิด ยิงกระสุนใหญ่ได้ ปืนกลเว้ย ปืนกลหนัก LMG เว้ย นี่คือมอเตอร์ไซค์ ตีนตะขาบรถถังนะครับ ติดปืนกลหนักแล้วก็ปืนใหญ่ครับ มึงเจอกูแน่ไอเซนเบิร์ก มึงเป็นสาย นี่มึงเป็น <laughs> โอ้ยิงทะลุเลย มึงเป็นสายไอ้แมกนิโต้เหรอ เดี๋ยวมึงเจออีธานวิก สายแจ็คเบเกอร์เว้ย <laughs> อีธานทรานส์ฟอร์เมอร์มาแล้วเว้ย พ่อจะช่วยลูกให้ได้โรส อย่าประมาทแล้วกันอีธาน แต่อย่างน้อยมันก็ยังมีกู player อยู่เว้ย เดี๋ยวกูจะคอยยิงปืนใหญ่ให้มึงเอง <laughs> มึงบังคับเลื่อยไฟฟ้าดีๆนะ ยิงถล่มออกไป ว้าวได้เวลาเปิดศึกแล้วไอเซนเบิร์กมึงอยู่ไส แกนี่มันอึดเหลือทนนะอีธาน คิดว่าจะจัดการกูได้เหรอ ได้ไม่ได้เดี๋ยวก็รู้ ไอเซนเบิร์ก นี่แน่ยิงอัดกระด้งหน้าเลย มาจบธุระของเราที่นี่ก็ได้แล้วเว้ยศพของแกจะได้มาอยู่ ในกองทัพของฉันโอ้มึงเล่นเลื่อยไฟฟ้ากันนี่หว่ามึงเป็นทรานส์ฟอร์เมอร์ เนมิซิสหรือไงวะ ยิ่งกว่าแจ็คเบเกอร์ นี่มันคือเกมทรานส์ฟอร์เมอร์นะครับ นี่ยิงอัดเข้าไป ตอนมันกำลัง ใช้พลังแมกนีโตเราต้องยิงอัดให้เหล็กมันตกลงมานะครับทำลายจังหวะมัน ต้องยิงมึงหัวเราะอะไรกูย่าน <laughs> ระวังด้วยอีธาน นี่แน่แตกแล้ว ปืนใหญ่ อุ๊ยไม่ถูกบ้ามากเลยอะไรวะกูเสียดาย ยิงอัดเข้าไป ทำลายจังหวะมันนี่แน่ระวังมันใสกว่าไดเรา มึงหัวเราะเหรอมึงหัวเราะเหรอเฮ้ยเฮ้ยกูมีเลื่อยไฟฟ้าบล็อกเว้ย นี่แน่อัดเข้าไปกระด้งไข่ <laughs> หัวเราะอะไรวะ เฮ้ยระวังด้วยอีธานเฮ้ยระวังกูย่านเฮ้ย <laughs> เรามีเลื่อยไฟฟ้าบล็อกเว้ย LMG ยิงตรงที่เป็นสีแดงมันนะครับ จุดแดงคือจุดอ่อนมัน ตรงที่เป็นเนื้อมันเนื้อเยื่อมันนี่นะอัดกระหน่ำด้วยปืนใหญ่ <laughs> ฮ่า กระเด้งด้งไถสไลด์เลยมึง จงตื่นกลัวอีธาน มึงก็เป็นโลหะของกูไม่เป็นหรอกเว้ย ฉันต้องขอบคุณดังเจมิรันดานั่นที่ทำให้ฉันแข็งแกร่งเว้ยเออมึงแข็งแกร่งเหรอ นี่แหละที่เรียกว่าลูกผู้ชายตัวจริงเว้ย <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า หัวเราะได้น่าเกลียดมากมึง ยิงใส่ตลอดมันอีธาน กูจะคอยยิงปืนใหญ่ ตอนนี้แหละ ตอนนี้แหละเฮ้ยปืนใหญ่ปืนใหญ่ ใส่กันไอ้บอมบอม บอมบอม ยิงกระหน่ำมาต่อไปถ้าทางมันจะอึดเหมือนกันนะ รู้ไหมว่าฉันรู้สึกยังไงต้องเป็นลูกกระจอกของนางมิรันดานั่น เป็นคนงาน ฉันคือนักสู้เพื่ออิสรภาพเว้ย ฉันจะได้ กำจัดนางนั่นและเอาพลังของโรสมาใช้ไง เอาพลังของลูกมาใช้เหรอ ว่าให้มึงดอกมา เข้ามาที่ละสู้ เป็นมาแล้วนะระวังระวังเรือยักษ์มันที่ท่านยกบล็อกการ์ดนี่แน่ฮีเซ ฮีเซยิงยิงยิงตรงเนื้อเยื่อแดงนี่แน่อาจจะนำ กระลำปีแตก <laughs> อะไรวะไอ้ player อย่างมั่ว นาฬิกาเดินอยู่นะอีธานเวลาของมึงใกล้จะหมดแล้ว <laughs> ว่าเวลาชีวิตกูจะหมดเหรอชีวิตอยู่ในกำมือกูเว้ย กู player ไม่ยอมให้อีธานตกเป็นเหยื่อมึงหรอกนี่แน่ยิงอัดกระหน่ำมันเริ่มอ่อนแรงแล้วยิงอัดเข้าไป ยิงนวดยิงนวดเฮ้ยมันทำอะไรวะเฮ้ยมันจะใช้พลังแมกนีโตเตรียมตัวอีธานปืนใหญ่ปืนใหญ่ ปืนใหญ่ เลิกทำตัวเป็นเด็กได้นะมึงไอ้เซนเบิร์กนี่แน่ยิงกระด้งหัวซะเลย เฮ้อโอ้เจ็บแขนเจ็บกระด้งแขนเฮ้ยเฮ้ยมันจะหันฟ้าโอ้มันจะใส่กันได้หำเราเร็ว ขยุ่มหำไว้แล้วถอยไว้ท่าน มึงต้องเป็นกองทัพโลหะของกูฉันจะฆ่า ไอ้คริสสนามแดงไอ้มนุษย์ต่อยหินนั่นด้วยบังอาจสร้างรถถังให้มึงเหรอ <laughs> เอ้ยมึงจะอัดคริสสนามแดง มึงสู้รถถังมอเตอร์ไซค์ตีนตะขาบของคริสไม่ได้แล้วสิประทับใจไหมล่ะ ไอเซนเบิร์ก รอบสุดท้ายแล้วมึงอีธาน กูจะจบชีวิตมึง มันไม่ใช่อย่างที่มึงหวังใช่ไหมล่ะ ยอมแพ้ซะเถอะเลือดเนื้อ กระจอกกระจอกของแกมันไม่มีทางชนะโลหะอย่างกูได้หรอก มึงมันแค่ เนื้อที่อ่อนแอ นี่แหละยิงกระด้งหน้าเลยมันจะคุย <laughs> มึงคุยเลยมันอยู่กระสุน rocket launcher ยิงกระด้งหน้ามันนี่แล้วก็วิ่งแลนแลนหันหัน อีธาน มาเลย แลนอ้อมแลนอ้อมแลนอ้อมเฮ้ยมันมาแล้วมันอยู่กระสุนอัดกระด้งหน้านี่แน่ reload reload ประทับใจไหมล่ะ เอ้ยมึงประทับใจกูนี่แน่ ในฐานะของ player นี่แน่ยิงอัดกระด้งหน้าแลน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  reload มันอยู่กระสุน สนุกไหมล่ะอีธานสนุกตรงไหนยิงกระด้งหน้าอีกนี่แน่ <laughs> แลนหันหันเอาเหล็กเป็นตัวบังเว้ย เฮ้ย แลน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 เฮ้ยโอ้โหมันสะเทือนเลื่อนลั่นเฮ้ยอัดเข้าไป อัดโอ้ยยิงไม่โดนว่ามากูเสียดายลูกระเบิด วัดอยู่กระสุนเฮ้ยมันใช้พลังไม่ได้โต้อีกแล้ว สกัดจังหวะนี่แน่สกัดจังหวะ อ้ามึงยิงกูเลยอีธานกูจะกำจัดมึงให้ได้ ยังมีปืนกลดาปูนด้วย อัดกระหน่ำมัน บรรจุกระสุนแหลนอ้อมไปทางขวา เอาละเข้าทางพักปีขวายิงกระดำ rocket launcher นี่แน่มึงเป็นจังไดแสบกระดงก้นบ่เฮ้ยอะไรมันขึ้นอะไรวะ เฮ้ยมันชาร์จพลังมันนี่โตแล้วอีธาน ลาก่อนอีธานวินเทอร์ มึงจะลากูไปไหน เฮ้ยแหวกว่าอีธานแกน่าจะรับ ข้อเสนอของกูนะอีธาน ไม่ยอมรับข้อเสนอกูเหรอเฮ้ยรถถัง เดี๋ยวแกจะได้พบกับรถไง พลังของรถจะเป็นของฉันหลังจากที่ฉันฆ่ามิรันดาเสร็จเว้ย มึงจะเอาลูกกูบอกบ่ได้ดอก ยิงกระดงหัวกระบาลมาเลยตีแดงย่าระเบิด ตบ ไม่ ฉันจะตุยตอนนี้ไม่ได้ ฉันจะต้องฆ่ามิรันดาก่อนเฮ้อ กูจะตายตอนนี้ไม่ได้ เฮ้อกูยังไม่ได้ฆ่ามิรันดาเลยเสร็จมากล้องดองก่อน โคตรเหนื่อย โอ้แต่โคตรมันเลยวะ rocket launcher ช่วยได้เยอะคริสตันไอเซนเบิร์ก โคตรมันอลังการ ชนะมันด้วย ใครโทรมาวะ ได้ยินเสียงระเบิดเกิดอะไรขึ้นที่นั่นวะอี ธาน
I dealt with Heisenberg. Now I'm gonna find Miranda and get Rose back.
กูจัดการไอเซนเบิร์ก ได้แล้วเว้ย ทีนี้จะไปหามิรันดาแล้ว รอกูก่อนอีธาน มันอันตรายเกินไปนะเว้ย ได้ยินไหมอีธาน
Rose?
ฉันจะโชว์เดียวเว้ยอีธานตอบกูหน่อย เฮ้ยอะไรวะอีกาเฮ้ย
Mia?
มีอา
Our child.
มาแต่ไสนี่ ลูกของ เรา
She's so important, isn't she?
เธอเป็นคนสำคัญเหลือเกิน
She's everything to me.
เธอคือทุกอย่างของผมนะ
And mine to me.
และสำคัญต่อฉันมากอีธาน
With Heisenberg gone,
ในเมื่อมีไอเซนเบิร์กแล้วคุณก็หาเบาะแสไม่ได้แล้วทีนี้มึงจะทำยังไงอีธานเฮ้ย
you've lost your
เสียงมันแปลกๆนะวะ
But I'm saving Rose.
ไม่รู้แต่ผมจะช่วย
You never know,
ลูกของผม
do you?
มึงช่างไม่รู้ อะไรเลยนะแม้แต่
Even when I took Mia's place in your home.
ตอนที่ฉันปลอมตัวเป็นมีอาไปที่บ้านของมึง
Poor Ethan.
อีธาน ผู้น่าสงสาร
Who are you? Where's Rose?
เฮ้ยมึงเป็นไผอีนี่ มีปีกดำด้วยมึงเป็นเซฟิรอสหรือเปล่าวะ
Miranda.
ยิงไม่เข้าวะ มิรันดา
Enough.
อิโปโคกพอได้แล้ว กระสุนมึงทำอะไรกูไม่ได้หรอก
Remember Evelyn and her power over the mold?
จำเอเวอลิน กับพลังที่มีต่อเชื้อรามี แกเมสีได้ไหม
Rose is her successor.
โรสคือผู้สืบทอดของเอเวอลินเว้ย
Rose is Evelyn's true
โรสคือร่างสมบูรณ์แบบของเอเวอลิน
She will grow to fully
และสุดท้าย
masses.
เธอจะควบคุมได้ทุกอย่าง แม้กระทั่งทุกฝูง
Fuck you, you crazy bitch!
เธอต้องเป็นของฉัน เอ้ย อีเอ็นนี่กูตกใจ <laughs>
Calm yourself.
ใจเย็นๆหน่อย
Rose will be safe.
รถจะปลอดภัยแน่นอนอีธาน
The Megamycete catalogs all of us.
เชื้อเมกะไม ซีดจะบันทึก ความทรงจำของพวกเราทุกคน
However, she will be reborn as my
และเธอ จะเกิดใหม่เป็นลูกสาวของกูเว้ย ฮ่า ฮ่า
She's my child, not yours!
มึงยังมาตัวกูอีวิลาเจ้า
Where are you?
<laughs> อยู่ไหนแล้วเผยตัวออกมา
Show yourself!
Why did Rose come
มึงเล่นแบบ หลบนินจาสิวะทำไมรถ ถึงเกิดมา
Was it because of her parents?
เป็นเพราะพ่อแม่ของเธอเหรอ
And you are truly special
และเธอคือกรณีพิเศษจริงๆ
case. But I've All I can.
แต่ฉันเรียนรู้ทุกอย่างจากเธอแล้วเว้ย
Your worth as a lab rat.
คุณค่าของคุณในฐานะหนูทดลองจบแล้วไออีธาน
Miranda!
มิรันดา
Coward!
มึงมันขี้ ขลาด
Come out and face me!
โผล่หัวมาให้กูยิงกระบาล เออ ฮืออะไรวะ ลงเข้าไปในกระด้งหัวใจกูเลย ไม่ต้องห่วงอีธาน
Your death.
มึงจะตายอย่างไม่ทรมาน
You will join the Megamycete's records.
มึงจะอยู่ในบันทึกของเมกาเมซีเชื้อรา
I will make sure to sample your blood.
กูจะเก็บหัวใจและเลือดของมึงไว้เอาไปใช้แน่นอน อี โปโคก <laughs> เมื่อรุ่งสางพิธีกรรมจะ
Once dawn breaks, the ceremony will be complete, and I will become her true mother,
เสร็จสมบูรณ์ ฉันจะกลายเป็นแม่ที่แท้จริงของโรส
bound for eternity.
ผูกพันชั่วนิรันดร์ครอบงำชั่วนิรันดร์สาบานอาบด้วยเลือดบนหน้ากูมึงดูสิ <laughs> เฮ้ยไอ้นี่มึงบ้าพิธีกรรมอะไรวะ ลูกกู
I've waited so.
ฉันรอมานานเหลือเกิน
But dreams really
แต่ความฝันก็เป็นจริงจนได้
Vessel or not,
ไม่ว่าจะเป็น ภาชนะหรือไม่ใช่
I can't wait to see my true child.
ฉันก็จะนำลูกที่แท้จริงของฉันกลับมาอีกครั้ง <laughs> โอ้แล้วน่าเกลียดมาก player ตลกมากเลย บ้าเอ้ยอีธานวินเตอร์เสร็จมากล้องด้องไปแล้ว Resident Evil Village PS4 Gaming